เรามาดูตัวอย่าง นะต่อไปนะครับเป็นตัวอย่าง สมการแม่นตรง นะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า จงหาค่าคงที่นะ a กับ b ที่ทำให้สมการนี้เป็นสมการแม่นตรง นะครับ ก็คือหาค่าคงที่ a กับ b ก่อนแล้วค่อยแก้สมการ ครูก็จะหาโดยการใช้นิยามของสมการแม่นตรงนะครับ ก็คือจากโจทย์เนี่ย mxy เท่ากับ ax y กำลัง3ลบ b y e กำลังลบ 2x นะ เพราะฉะนั้นคือ m by คือ y นะจะเท่ากับคือ n by คือ x ถึงจะเป็นสมการแม่นตรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหาคือ m by คือ y คือ m by คือ y diff y กำลัง3ได้ 3ax y กำลัง2นะครับ diff ตัวนี้เทียบ y ก็ นะ diff y ก็เหลือก็ diff y ได้1นะก็จะเป็น b e กำลังลบ 2x นะอย่างที่ครูบอกนะ ต้อง diff ย่อยเป็นนะครับ แล้วก็ nxy ข้อนี้คืออะไร nxy คือ 3x กำลัง2 y กำลัง2บวก e กำลังลบ 2x ลบ5เราก็จะหาคือ n by คือ x diff ย่อยตัวนี้เทียบ x ได้6นะ diff x กำลัง2ได้ 2x 2 3 6ก็ 6x y กำลัง2 diff อันนี้เทียบ x ก็ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u และ diff u diff u ได้ลบ2ลบ2 e กำลังลบ 2x นะ อันนี้ครูบอกเสมอนะนักศึกษาควรจะจำสูตรนี้ได้แล้วนะ e กำลัง ax นะ diff ได้ a e กำลัง ax นะครับ โอเค นะถ้าสมการนี้จะเป็นสมการแม่นตรง นะ จะเป็นสมการ แม่นตรง คือ m by คือ y ต้องเท่ากับคือ n by คือ x นะ แปลว่าอะไรแปลว่า 3a x y กำลังสองลบ b e กำลังลบ 2x ต้องเท่ากับ 6x y กำลังสองลบ2 e กำลังลบ 2x นะครับ ดังนั้นนะ 3a จะต้องเท่ากับ6นะครับ ก็คือพจน์หน้าต้องเท่ากัน 3a เท่ากับ6พจน์หลังลบ b นะเท่ากับลบ2นะแปลว่า a จะเท่ากับ2แล้ว b ก็เท่ากับ2ด้วยนะครับ สมการนี้จึงจะเป็นสมการแม่นตรง หมายความว่าสมการนี้นะ a เท่ากับ2 b เท่ากับ2นะครับ นั่นคือสมการก็อยู่ในรูปของ 2x y กำลัง3ลบ2 y e กำลังลบ 2x นะครับ dx บวกกับ 3x กำลัง2 y กำลัง2บวก e กำลังลบ 2x ลบ5นะ dy เท่ากับ0เราก็จะแก้สมการนี้กัน นี่คือสมการแม่นตรง ลองเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้นะ diff อันนี้เทียบ y ก็236 diff อันนี้เทียบ x ก็236นะพจน์หน้าเท่ากัน diff อันนี้เทียบ y ก็เหลือลบ2 e กำลังลบ2อันนี้ diff เทียบ x ก็ลบ2 e กำลังลบ 2x ก็แปลว่าเป็นสมการแม่นตรงนะวิธีการแก้นะ เราจะแก้สมการแบบนี้ นะ เราจะ แก้ สมการ ตามขั้นตอนนี้ ได้ดังนี้ ก็ integrate ตัวนี้นะ จริงๆ integrate เทียบ y ก่อนก็ได้นะครับแต่ก็จะทำตรงข้ามกันนะครูสอน integrate เทียบ x ก่อนนะครับ ก็ สมการจะอยู่ในรูป f(x) y เท่ากับ integrate ตัวนี้เทียบ x 2x y กำลัง3ลบ 3y e กำลังลบ 2x นะครับ โทษทีลบ2โอเค เทียบ x integrate เทียบ x ตัวนี้ก็จะได้เป็น x กำลัง2ส่วน2 2ตัด2ก็ x กำลัง2 y กำลัง3 integrate ตัวนี้เทียบ x เนื่องจากว่าอันนี้คือ e กำลัง u นะ y เป็นค่าคงที่ดึงออกอันนี้ e กำลัง u เราต้องการหาลบ2ตัวนี้คือลบ2เพราะฉะนั้น integrate ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ integrate ลบ2 e กำลังลบ 2x สมมุติว่าครูไม่คิดที่ y นะครับเทียบ x นะแปลว่าตรงนี้ครูจะทำเป็น u ก็คือลบ2หารด้วยลบ2ตัดกัน ก็คือ integrate e กำลัง u du ได้เท่ากับ e กำลัง u เพราะฉะนั้น integrate ตัวนี้ก็ได้ นะ e กำลังลบ 2x นะเพราะฉะนั้นก็จะบวก y e กำลังลบ 2x นะ integrate เทียบ x จะได้ตัวนี้ แล้วก็บวกฟังก์ชันของ y ไว้ เป็นฟังก์ชันคงที่ นะนี่เป็น step แรก เสร็จแล้วเราก็ diff ตัวนี้เทียบกับ y นะวิธีจำง่ายๆก็คือ diff เทียบตัวนี้นะ diff เทียบ y นะคือ f by คือ y นะก็คือ diff ตัวนี้ diff x กำลังสอง y กำลังสาม by คือ y นะบวกกับ diff y e กำลังลบ 2x เทียบ y นะบวกกับ g prime y นะจะไปเท่ากับ n นะจะไปเท่ากับตัว n นะโอเค diff ซะก่อนตัวนี้ ก็จะได้เป็น diff เทียบ y ก็ได้ 3x กำลังสอง y กำลังสอง diff เทียบ y ก็ได้บวก e กำลังลบ 2x นะบวกกับ g prime y เท่ากับ nxy ตอนนี้ในโจทย์เนี่ย nxy คือ 3x กำลังสอง y กำลังสองบวกกับ e กำลังลบ 2x แล้วก็ลบ 5 เพราะฉะนั้นเธอก็จะเห็นว่าตัวนี้ตัดกันนะอยู่คนละด้านก็เอาไปลบกันนะตัวเหมือนกันเอาไปลบกัน เราก็จะเหลือ g prime y เท่ากับ 5 เท่ากับลบ 5 เพราะฉะนั้น gy ก็คือ integrate ลบ 5 dy เท่ากับลบ 5y บวกค่าคงที่ 4 หรือไม่บวกค่าคงที่ 4 เราก็ไปบวกทีหลังก็ได้นะครับ ก็จะไปเท่ากับตัวบวก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเอาสมการนี้ แล้วแทน gy ตรงนี้ลงไป เพราะฉะนั้นคำตอบทั่วไปก็คือ x กำลังสอง y กำลังสามบวกกับ y e กำลังลบ 2x นะแล้วก็ลบ 5y เท่ากับ 4 แบบนี้นะถ้าเธออยากรู้ว่าทำถูกไหมเนี่ยนะลอง diff นะ diff ตัวนี้เทียบ x จะได้ตัวนี้นะจะได้ m ลองดู diff เทียบ x นะได้ 2x e กำลัง y กำลัง3อันนี้ diff ได้ลบ 2y e กำลังลบ 2x จะไปไว้หน้า dx แล้ว diff เทียบ y จะมาไว้ที่หน้า dy diff เทียบ y ก็ 3x กำลัง 2y กำลัง 2อันนี้ diff เทียบ y ก็เหลือตัว x นะเหลือตัวนี้ diff เทียบ y ก็คือลบ5นะก็จะได้ตัวนี้นะครับ เป็นสมการแม่นตรงนะวิธีตรวจสอบคำตอบว่าเราทำถูกไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ